ใช่ใช่
ตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมากเลย
จะได้เห็นหน้าที่เรา
จะได้จะได้เห็นหน้าธิดาพรแล้วใช่ไหมครับ
เนี่ย
มาแล้ว
เป็นทีมกำลังสีบ้างไม่ได้ถาม
มาแล้วโอ้ยอุ้ยดีใจไร
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอจะเข้าไปในซอย หัวกับอยาก อยากที่จะแข่งกันเลยนะว่าล่อ
ดีใจครับน้องทองเบสครับ อายุครรภ์สิบเดือนเต็มครับคลอดธรรมชาติครับ คลอดธรรมชาติครับผม ทองเบสตื่นเต้นครับนั่งบ่ติดล่ะตอนนี้ ตอนนี้ทองเบสนั่งไม่ติดแล้ว <laughs> นั่งไม่ติดแล้วครับ ตื่นเต้นแห้ง
เต้น
ตื่นเต้นแห้งครับตอนนี้ มาแล้ว บ่ติดครับทองเบสดูบ่ติดแล้ว
ที่เลยไม่ถึง มา เอออะไรมาอะไร สองโมงสองอะไร ผมว่าแต่ไปสองโมงสองตอนนี้เป็นเวลา
ตอนนี้เวลา
เจ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที
สิบเจ็ดนาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาทีครับทองเบสมาแต่
คนเราก็ต้องอดทน
สามโมงเช้าเก้าโมงเช้าครับ นั่งนั่งลุ้นอยู่ นั่งลุ้นอยู่หน้าห้องคลอด ครับ ตอนนี้น้องนนท์กำลังออกมาครับ กำลังออกมาแล้ว ส่องครับ นี่ครับผู้เป็นพ่อ ผู้เป็นพ่อทองเบส ลุ้นแห้งครับตอนนี้ บ่เป็นตาอยู่แล้วอยากเห็นหน้าลูกแห้งกับหนัง <laughs> ตอนนี้บ่เป็นตาอยู่แล้ว จัดจัดไปให้คุณหมออย่างดี ปิดบ่อยู่ มายัง มายัง ยังยัง <laughs> นี่แหละครับผู้เป็นพ่อ ผู้เป็นพ่ออยากเห็นหน้าลูกแห้งตอนนี้ ตื่นเต้นแห้ง
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากๆเลย
น่าจะมา
ห้าโมง ตอนนี้สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที
ไม่เกินสามวันก็จะออก
ไม่เกินสามวันก็ได้ออก ตอนนี้ได้ทำการจองห้องพิเศษแล้วนะครับ
อ่า
ตอนนี้เสร็จนี้ จองห้องพิเศษครับ
จองเรียบร้อย ตอนนี้สิ
จองแล้ว
จองแล้วจองแล้ว คืนละสองพันสี่
คืนละ
ถูกไปเนี่ย
เออ นั่นดิ
แจ็คเอียหรือแจ็คลูกไปนะมันหลายมอหลายคนเนี่ย
แม่นแท้ อ๋อตัวแม่นน้องน้องเพลงพิณแท้ มาแล้วมาแล้วนั่นไง มาแล้วครับมา เห็นแล้วเห็นแล้วครับเห็นว่าข้างในเราเห็นน้องเพลงพิณแล้ว เป็นไงบ้างครับ กำลังฟ้อน
อยากก่อนตั้งหวัง
นานเห็นว่าน้องเพลงพิณห่ออ่ะ เขาบอกพิณมาเตยใส่โหลดดิ
ถ่ายไปอ่ะถ่ายถ่ายไป ซีซีทีวีไงอ่ะถ่ายไป
มาแล้ว
ก็จะบอกว่าใส่ฮอตสุกกันอะไรผมดี รอรอ
มาแล้วครับ มาแล้วบ่นั่งไง นั่งนุ่นนั่งไงนั่งนุ่น
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นครับ
ไปตั้งหาไปตั้ง เราไปก็แค่หนา
ตื่นเต้นครับนั่นไง
ว่าเสื้อไปใส่ได้เลย
รถเข็นเริ่มจะตีงคีงแล้ว
เดี๋ยวลืม
ทองเบสบ่เป็นตายุ้ยแห้งครับตอนนี้
ไปเงียวหยอดก็ยังสิแบบก็น่าจะเป็นเดียวยิ้มนะแบบ
เออ
โคตรดัง
ทองเบสบ่เป็นตายุ้ยแห้งจะได้พอน้องเพลงพิณกับ น้องนุ่นครับแม่นุ่น พ่อแม่นุ่นพ่อแม่นุ่น
ตัวโตมากเลยนะครับ หมายถึงว่ากิโลนะเยอะ ลูกลูกชายใช่ก็สี่พันกิโล สี่พันสี่พันกว่าสี่พันสอง เดี๋ยวจำได้ บ่ตัดเลยบ่ครับพี่พ่อ
เงาครับ
พ่อเลยบ่ครับ เขาอยากถ่ายถ่ายถ่ายรูปให้เนาะ
เอานั่นเลย
เขาอยากถ่ายรูปให้อยู่
อ๋อ
ก่อนที่พ่อได้ถ่ายหมอขอถ่ายก่อนอย่างกลางพ่อ
หมอขอถ่ายก่อน อ้าวคุณพ่อมันยังไม่ได้เจอง่ายหรอกแบบนี้คุณหมอโทรถ่ายก่อน
หมอเดียว
นั่นไงอ้าปากแล้วไง
หมอ
โอ้ย
หมอเลย หมอหมอเป็นสื่อให้ หมอแบบขอถ่ายรูปก่อน
ขอถ่ายรูปก่อน
หมอขอถ่ายรูปแค่สี่เห็นเลย
<laughs>
บอกไปเลยบอกว่าง่ายมากเลย เดี๋ยวเป็นหลักการถ่ายรูปอยู่
มันเป็นเปลี่ยน
พอแล้วเหรอครับคุณหมอผมจะเยี่ยวแตกแล้ว
แล้ว กับวินาที
เด็กกินมาแล้วครับ
น้องเพลงพิณออกมาแล้วครับ
ก็คนเรื่อยๆ
ลุ้นแล้วครับวินาทีโทเบ็ด
คุณหมอ
มาแล้วคุณพ่อได้เห็นแล้ว ไอ้ได้คุณพ่อไปไหมคุณพ่อ
ไม่เกี่ยวมา
มาเลย
โอ้ย
ไปแล้ว ใส่ อุ
ดังหาย
น้องเพ้ลงพินหลับปุ๋ยเลย
ย
นอนหลับอย่าง
ลูก
อุ้ย
เดียว
นอนรับยาก
หลับปุ๋ย
พื้นตาอยู่นะ
อุ้ยน่ารัก
เสียงดังไรคุณพ่อ
หนูลืมตา
เสียงใครลูก
อืม
เสียงใครบ้าง
เสียงใคร
อุ้ยขาดลุงเกี่ยวอีกลุงลุงเกี่ยวมาหอดตับ
เออ
อ
รอลุงเกียว
หมอหมอเปิดประตูเลย
ื
รอ
ม
เราลุงเชียร์กับลุงเอ็มเหรอ
ลุงเกียวเลย เออรอลุงเกียวกับ
อื
เป็นยังไงครับคุณแม่
ม
อุ้ยออกเองแบบ
ออกเสียงง่าย
มันเป็นความเจ็บปวดที่แบบว่า
ไปได้แล้วครับเดี๋ยวไป
เจ็บมาก
นะ
เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวเราเจอเจอกัน
ย
คุณหมออยากอายพะนะ
อยู่ห้อง
ว้าว
ว้าว
กี่ขันบ่
รับบ่ รับบ่
รับอย่างเดียว
อืม
บอกยายอะไร